ฝันว่านอนในโลงศพ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อเสนอดีๆในเรื่องการงานเข้ามามีโอกาสได้ทำงานใหม่นะครับ หากท่านกำลังหางานอยู่นะครับ ก็จะได้งานที่ถูกใจอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับบริษัทต่างประเทศนะครับ ธุรกิจนำเข้าส่งออกนะครับ มีโอกาสที่จะได้งานมากขึ้นนะครับ แล้วคนที่ทำงานส่วนตัวก็จะมีไอเดียที่จะขยับขยายกิจการหรือลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ จะมีหุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับ นอกนั้นนะครับอาจจะหมายถึงท่านอาจจะมีความลังเลใจในเรื่องเกี่ยวกับอนาคต มีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาทำให้ท่านต้องตัดสินใจนะครับ หากคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสนะครับ ได้ติดต่อกับชาวต่างประเทศนะครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะเลื่อนขึ้นนะครับ เป็นระดับผู้บริหาร อาจจะเป็นรองผู้จัดการนะครับ หรือว่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ ก็จะมีการขยับขยายปรับเปลี่ยนงานนะครับ การเงินก็จะมีเริ่มมีความคิดครับที่จะวางแผนทางการเงินในอนาคตโดยรวมก็ยังพอมีเงินใช้จ่ายอยู่นะครับ ความรักนะครับช่วงนี้อาจจะพบใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะครับว่าเป็นคนที่ลักษณะค่อนข้างพูดตรง ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างมากนะครับ คนรอบตัวท่านอาจจะจู้จี้ขี้บ่นกับท่านมากจนเกินไปจนทำให้รู้สึกรำคาญนะครับ แล้วก็ตามนะครับท่านเองจะต้องควบคุมนะครับอารมณ์ของท่านให้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้นอยู่นะครับ ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปวีนแตกใส่เดี๋ยวอนาคตเขาไม่ช่วยเราเดี๋ยวเราจะลำบาก เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับขอให้อดทนไปให้มากนะครับ เรื่องงานนะครับอาจจะโดนจับผิดจากเพื่อนร่วมงาน แล้วก็มีแนวโน้มอาจจะเอาผลงานเราเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ บางครั้งท่านอาจจะมีความอึดอัดใจนะครับ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานบางคนพยายามที่จะแข่งขันกับเรานะ แต่ว่าบางเพื่อนบางกลุ่มก็จะคอยช่วยเหลือคอยเป็นมิตรอยู่ เพราะฉะนั้นก็อย่ากังวลใจกับสิ่งต่างๆ มากจนเกินไป ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความตึงเครียดนะครับมีความกดดันอย่างมากท่านจะรู้สึกว่าปัญหาหลายๆอย่างประเดประดังเข้ามารบกวนจิตใจทำให้ท่านรู้สึกเหนื่อยนะครับแล้วก็อยากจะพักนะครับอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องงานมากเป็นพิเศษนะครับท่านจะทำงานหนักเกินเงินเดือนนะครับในช่วงนี้ท่านจะมีความมุ่งมั่นในเรื่องการงานอยากจะเคลียร์งานให้เสร็จไปให้หมดนะครับสิ่งที่ดีนะครับในช่วงนี้ก็คือว่าแม้ท่านจะเหนื่อยหนักขนาดไหนแต่ก็มีความพยายามจะทำสิ่งต่างๆที่หวังไว้ให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้นะครับในเรื่องของความรักนะครับหากรักใครชอบใครอยู่อยากจะทุ่มเทให้ฝ่ายอย่างเต็มที่นะครับก็พยายามเอาชนะใจฝ่ายตรงข้ามให้ได้นะครับขอให้ลุยต่อแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆรอบตัวท่านอาจจะไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับท่านอาจจะรู้สึกสับสนแล้วก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจนะครับว่าทางเลือกต่างๆที่มีมานะครับอะไรนะครับเหมาะสำหรับท่านนะครับตรงนี้ก็อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งตัดสินใจขอให้ไตร่ตรองให้ละเอียดรอบคอบมากกว่านี้นะครับในเรื่องของการงานอาจจะมีข้อเสนอดีๆทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะครับ ตรงนี้มีเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านลองลองเลือกนะอะไรที่เหมาะกับเรานะครับถ้ามองเองไม่ได้ก็หาที่ปรึกษาช่วยคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับมาช่วยมองนะครับในเรื่องของการเงินนะครับก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีไอเดียต่างๆที่จะ ดำเนินการนะครับแต่ว่าทรัพยากรทางการเงินก็มีจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บางครั้งเนี่ยการใช้จ่ายไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่สามารถกลับมาใช้อีกด้านหนึ่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ขอให้ใคร่ครวญนะครับพินิจพิเคราะห์ไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนจนเกินไปในด้านความรักนะครับในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์นะครับเนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะครับแต่ว่าตัดสินใจไม่ถูกนะครับคนที่เข้ามาก็อาจจะยังไม่ ไม่ชัดเจนนะครับแสงสวีไม่ชัดเจนอย่างนั้นก็ควรใช้เวลาในการคัดเลือกนะครับว่าใคร ควรจะเหมาะสมที่สุดนะครับในคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็ความรักก็ไปได้เรื่อยๆหมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสี่ หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบ หมายเลขเจ็ด ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสี่ หมายเลขเจ็ด หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสี่